ซีนที่ต่ายสุวนันท์และพงษ์ลำเพลินถือขันห้าไปขอขมาบอยศิริชัย
ใช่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 
แต่ต่ายไปคนเดียว
ครับ
และพงไปไหนสัญญอกสัญญาล่ะ หรือความเป็นศิลปินกับศิลปินผู้ไทยล่ะ มันยังคงค้างกันอยู่บอ
อืม
ในระยะเวลา2ปีนี้เนาะ หนูก็ รอเวลานี้มาเหมือนกัน
อึดอัดบอ
มันอึดอัดมากค่ะในระยะที่แบบ2ปีที่ผ่านมา
เป็นแฟนกันครับ
เออ
เป็นแฟนกัน
ชัดเจนว่าชัดเจนเออ
ชัดเจนครับอยู่นำกันมาอุ้ยสิ2 ปีแล้วบ่
แมน
ครับ
เออเออ
ไปขอไปมั่นแล้วเรียบร้อย
ผู้สาวบ้านโพน ใจมนจนหลั่งน้ำตา อุตส่าห์ตำผ้าแผลว่า
ทุกอย่างของเข้ามาตายสุวรรณเนี่ย มันขึ้นอยู่กับพงษ์ลำเพลินหมดเลยอ่ะ เออ มันไม่สามารถตัดสินใจหรือว่าเดินเส้นทางสายนี้ด้วยตัวเองได้เหรอว่าสิ่งที่พวกเขาถึกได้หลายเพราะว่าปากของเขา
ถูกต้องครับ
ปากเขามันดี
ถูกต้องครับ
คิดจังไดก็เรื่องนี้เอา
อันนี้คือสิ่งที่กดดันบ่คักเลยเด้ สิ่งที่กดดันหนึ่งก็คือหาลางคนสิถามว่ายามใดสิแต่งยามใดสิได้คือแบบ เราก็พยายามหาแหละ
อลังการโชว์แม่นบ่ค่ะก็คือ
เอาความจริงเด้อ
ตอน คน <chuckles>
เออเอาความจริง
กับว่าท่านได้ชี้แจงช่องใดนี่คือครั้งแรก
พี่น้องครับผมหนุ่มเจียรากับจิระเล่นจิระเรานะฮะไปตามช่องหมอลำMaxต้องใส่เข้าว่านี่คือการอัปเดตแบบเป็นโตเป็นเทื่อแรก ระหว่างไอ้พงลำเพิ่นและกับสาวตายสุวรรณันท์เพราะว่าก่อนหน้านั้นอัปเดตเราเป็นข่าวเป็นคลิปตลอดเวลาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คอยบ่รู้ด้วยว่าถ้าเกิดกระถามต่อจากนี้ อันไหนตอบได้ก็ตอบเด้อ
ครับ
อันไหนถือซะว่าโอ๊ยบ่สะดวกตอบบ่ต้องตอบคำถามแรกเลย เป็นหยังคือต้องได้สัมภาษณ์คู่กันครับเป็นหยังกันสองคนนี้
เป็นยังคะ
เป็นแฟนกันครับ
เออ
เป็นแฟนกัน
ชัดเจนว่าชัดเจนเออ
ชัดเจนครับอยู่นำกันมาอุ้ยสิ2 ปีแล้วบ่
แมน
ครับ
เออเออ
ไปขอไปมั่นแล้วเรียบร้อย
ครับแล้วสิแต่งยามใดสิมีข่าวดียามใด
หาเงินก่อนครับ
นี่ ไอ้ตาเดไอ้ตาเดยามใดยามใดแบบว่าคือบ่มาแต่งฉันจะเทื่อแน่คือเห็นว่าสร้างบอกสร้างบ้านอยู่นำกันเป็นหลักเป็นแหล่งแหละคือบ่แต่งฉันเป็นรูเรื่องแน่
ค่ะ อ๋อ แล้วแต่เราเลยค่ะ
คือ
แม่นค่ะ
อันนี้พร้อมสัมภาษณ์บ่นี่
อันนี้ ก็ท่าอยู่ค่ะตอนนี้
เออ
ท่าอยู่บ่มาขอจักเทื่อค่ะ
นี่ หรือว่าขอแล้วบ่แต่ง
ขอแล้ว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 บ่ทันมีเงินแต่ง
ขอแล้วบ่แต่ <chuckles>
เออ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 
ค่ะก็รอความพร้อมหลายๆอย่างค่ะตอนนี้ขอเก็บเงินก่อน
แต่ ก็คือต้องบอกว่า
ค่ะ <chuckles>
ทั้งสองคนก็คือพร้อมที่สิเป็นครอบครัวเดียวกันอยู่แล้วแม่นบ่
แม่นครับ
ค่ะ
เห ลืออันเดียวไปตอนนี้คือประกาศให้ทุกคนฮู้ชัดเจน
ครับ
ว่าสิแต่งงานกัน
แม่นครับ
อ่า
ตอนนี้ก็ยังพากันเก็บเงินอยู่ครับ
ครับ
ครับ
แสดงว่านี่คือเป็นแบบว่าการเปิดใจคู่รักได้นี่ เปลี่ยนจากรายการมาเล่าเป็นรายการชูรักชูรสแล้วกันนะฮะทุกคน
ครับ
ว่ากันไปนะฮะเอาก่อนสิถามเรื่องเล่าวต่างๆ เอาผลงานก่อนผลงานเพลงของเพื่อนเด้อ
ค่ะ
แพรว่า
แพรวาลาฮักค่ะ
ล่าหัก เพลงได้ตายผลงานเพลงนี่แพรว่าล่าหักคือเดมาออกซิงเกิลแนวนี้รูปแบบนี้
อ๋อแพรวาลาฮักนี่คือเป็นจากปลายปากกาของอาจารย์บิ๊กภูมิลินทร์
อืม
เนาะค่ะมี ทำนองผสมผสานกัน หลายทำนอง นะคะแล้วก็เป็นการสนับสนุนจากบอสนุ
อืม อืม
นะคะ
ซึ่งเป็นผลงานเพลงที่บ่แม่นแค่คนร้องร้องยากคนฟังกับฟังยากเด้เมื่อไหร่กอดแห้งเมื่อไหร่ทำนองแห้งอ่ะเอ้ยเอาสักนิดนึงได้บ่สักนิดนึงให้ฟังได้บ่
แมนค่ะ ฟังยากบ่ค่ะ แม่นบ่ค่ะ สักนิดบ่ค่ะ
เออสักนิดสักนิดอืม สูเอตายก็จะมานั่งเด็กตื่นนี่ล่ะ
<laughs> บ่ทันได้ตื่นค่ะสิหลับแล้วค่ะตอนนี้ <laughs> ค่ะ
เออละเอาสักนิดสักนิดแพ้ว่าล่าฮัก อืม
ผู้สาวบ้านโพนใจมนจนหลั่งน้ำตา อุตส่าห์ตำผ้าแผลว่า ไว้ตอนยามเมื่อเฮากิน ดอง หลายขันหลายลวงก็เป็นบ่วงฝากแฟนอีน้อง
พอแล้วเดี๋ยวค่อยตีเรื่องกับเสียงของช่องบอสโน <laughs> ดีค่ะว่าเอ็มวีพี่นี่ก็ไปถ่ายสถานที่อำเภอบ้านโพนพร้อมบ่
แม่นค่ะอยู่หม้องจริงเลยค่ะ
ไปถ่ายหม่องจริงเลย เออเป็นไงเป็นไงบอกบรรยากาศสุฟ้าได้คอยแอบเมือง
เป็นผู้สาวบ้านโพนเลย
อืม
วันนั้นคือไปใส่เสียง
อืม
เนาะไปใส่เสียงเสร็จแล้วก็ไปถ่ายสิ่งกัน
อืม อืม
อยู่สถานจริงเลยสถานที่จริงเลยนะคะเป็นผู้สาวบ้านโพนเป็น
อืม อืม
ผู้สาวกาฬสินธุ์อีหลีเลยมื้อนั้นค่ะเป็นอยู่ฮอดค่ำฮอดมืดบอสโนก็อยู่นำกันจนว่าค่ำว่ามืดคือกันค่ะ
เออ แอบซองแอบซองอยู่แอบไปเว้าอยู่เอ อเอาที่นี่กระแสตอบรับเป็นไงเอ่ยยอดวงยอดวิวหรือว่าคนเมืองคนติดตามตอนนี้กับเพลงนี้
ตอนนี้ยอดวิวประมาณ90,000แล้วมั้งคะใช่ไหมประมาณ90,000แล้วค่ะ
อืม เออ แล้วจังไดดีวะที่นี่อันนี้คือได้เห็นเพลงเดียวเหรอสิมีโอกาสได้ออกแบบเพลงครูบ่ไอ้พงกับ
เพลงครู
ไอ้พงกับเราเพลงม่วนเด้
จะเหมาะสมเหรอ
อุ้ย
<laughs>
พิธีกรกับนางเอกก็เป็นแฟนกันได้เป็นหยังร้องเพลงคู่กันมันเสือกคู่กันบ่ได้เออ
เฮาร้องบ่ม่วนคือนางเอกนี่แหละบ่สมเพิ่น
โอ้ยอย่าว่าเถอะ
แต่ว่าคันได้เว้าเปิดตัวนี่คืออยู่ได้อยู่
<laughs> เอาอีหลีเด้เป็นอีกหนึ่งคู่ที่อยากล่อมึงคู่เพลงคู่อยู่เด้ค
คืรับ
อว่าอ่อนบอลนูแล้วเฮ็ดให้นะหรือจังใด
ก็กำลังอ่อนอยู่ครับ
เออ
แต่ว่าบอสนุตอนนี้กำลังย่ำแย่คือกันในเศรษฐกิจการเงินในกระเป๋า <laughs>
อันนี้ไม่ได้พูดถึงเล่นนินท่าเออ
เออนินทาเลยเพราะว่าต้องเข้าใจเพราะว่าหัวหน้าเราเฮ็ดฟอสองวงนะครับเสียงวิหกพร้อมแล้วก็อลังการโชว์พร้อมนะครับ
อ่า อืม
ต้องยอมรับว่าเพิ่นใส่ทุนสายหลายเด้สองวงเนาะ ครับ
เห็นว่านี่นะที่พิธีกรนี่เราเกินของไอ้ขอเลยได้นี่
ครับ
เราบอกว่าเศร้าคุยเรื่องนี้เลยเราไปคุยเรื่องวงเอาหนังสือเลยกันเริ่มต้นเลยอ่ะเริ่มต้นเลย
ครับ
มันเป็นแนวใดคือได้พากันจับไม้จับมือมาใส่นามสกุลอลังการโชว์เออเอาไอ้ตายก่อนมามันเป็นแนวใด
ค่ะ อลังการโชว์แม่นบ่ค่ะก็คือ
เอาความจริงเด้อ
ตอน ความ <laughs>
เออเอาความจริง
ความจริงก็คือเราอะอยากพากันเซาแล้ว
อืม
อยากพากันเซาในอาชีพแล้ว
เศร้าทุกคณะหรือเปล่า ถ้าเกิดในใครว่านี่ก็คือตอนอยุใจกันลอยก็ว่าสิเศร้าเหรอเด้เออตอนอยู่ศิลปิน
อืมแม่น
แม่นค่ะ
ผู้ไทยก็ว่าสิเศร้าเหรอเด้ คือจังไหนมาว่าเออไปอยู่แล้วอ่ะมาผู้สิตอบได้ดีแล้วก็พ่อสิรับชั่วไปกับข่อย
อ้ายตอบ
ไปนำกันเด้อเฮา
เออ
คือจั่งซี้
เอาเราความจริงให้ฟังเนี่ยจากปากอีหลีเลยครั้งแรกอีหลีขออยากฟังจากปากมุเจ้า
ผมอยู่ใจเกินร้อยอาศัยใจค่าใจเกินร้อยมา5 ปี
อืม
มีงานทุกวันต้องเอิ้นว่ามีงานทุกมื้อแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยร่างกายเราคืออ่อนแอแท้
อืม อืม
คือเมื่อยแท้
อืม
ในตอนนั้นนี่เราพร้อมที่สิป่วยได้ทุกมื้อถ้าร่างกายอ่อนแอ
อืม
โรคสามารถแซงเราได้เลยเดะเพราะว่า
อืม
เรามีงานทุกมื้อเรานอน
อืม
ก็คือมันผิดธรรมชาติของคนอยู่แล้วคนต้องนอนยามมื้อคืนทำงานยามกลางวันแต่ว่าหมอลำนี่ทำงานตอนกลางคืนนอนตอนกลางวัน
ไอ้พวกไอ้คันเลย
บัดนี้
มันเราก็เลือกเราก็รู้อยู่แล้วดิว่าวิธีการเป็นหมอลำมันเป็นแบบนี้ทำไมเรายอมรับกับมันไม่ได้ล่ะ
ใช่ ใช่พอเราอยู่กับมัน เราเหนื่อยเมื่อยก็เลยเว้ากับต่ายว่า
เออ
เราพักซะลงจากตอนนี้จะลงจากใจเกินร้อยแล้วเดะอ้ายบ่อยากไปต่อแล้วอ้ายเมื่อย
อ่า อ่า อ่า
แต่ว่าน้องบอกว่าหนูยังอยากอยู่ในสายบันเทิงยังอยู่เส้นทางของหมอลำอยู่
อืม อืม
พาหนูไปอีกแหน่คันซั้นหนูสิไปวงใดหนูเลือกเลย
อืม
น้องก็เลยเลือกศิลปินผู้ไทย
อืม
อยากไปอยู่นำพ่อวีอยากเปลี่ยนอิหยังใหม่ๆจากลำขอนแก่น
จากขอนแก่นขอนแก่น
อยากมาลำ
กาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์
อืม
เอาไปลุย
อืม
ก็เลยไปอยู่นำพ่อวีได้ปีหนึ่งเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่ทางของเรา
อืม อืม
รู้สึกว่ามันบ่แม่นทางของเรา
อืม
กลับคืนขอนแก่นเราดีกว่าดีบ่
อืมอืม
ก็เลยคุยกับน้องคันสิอยู่ในเส้นนี้อยู่กลับคืนขอนแก่นเราดีกว่าแล้วสิไปไส
อืม อืม
ผู้บริหารเพิ่นก็เลยให้โอกาส
อืม
นะครับก็เลยโทรหาหัวหน้า ว่าผมคืออยากไปอยู่นำแท้หมอลำวงใหม่ให้ผมไปอยู่นำแหน่
อืม อืม
เพิ่นก็เลยโอเคตอบรับ
อืม
นะครับ
อืม
ขอมาอยู่นำเขาเจ้า
อ่าซึ่งเอาอันนี้คืออันนี้พี่น้องครับจากปากเพิ่นเด้อมื้อเจ้าสิคอมเมนต์หยังไงแต่ว่าอันนี้จากปากเพิ่นสิเชื่อหรือว่าเชื่ออันนี้คือเป็นสิ่งที่แหล่งข่าวเพิ่นบอกหรือว่าศิลปินเพิ่นบอกเองว่าจังซี่ก็แล้วกัน
ครับ ครับ แม่นครับ แม่นครับ
บัดที่นี่สิ่งหนึ่งที่ เมื่อกี้ว่าถึงใจเกินร้อยละเฮาบอกได้เต็มปากไปที่เฮารู้สึกว่าบ่ได้มีความแบบต้องผิดใจผิดหยังอีหลีอะ
ครับ ครับ ครับ
เห็นอยู่ว่าไอ้ตายไปขอขมาแต่คนถามว่าพงลำเพิ่นไปไส
ครับ
เออ
มื้อนั้นน่ะ
มื้อนั้นพงษ์ลำเพลินไปออกรถหกล้อ
แม่นหรือเปล่า
แม่นครับ
มีคนบอกว่าบ่กล้าสู้หน้าเพิ่นหรือเปล่า
บ่แม่น กล้าสู้หน้าครับ
อ่ะคืออ่ะมันเป็นมันอันนี้มันเป็นอ้าวข่อยว่าหมู่เจ้าอยู่ในโซเชียลหมู่เจ้าต้องรู้ว่านี่คือซีนใหญ่อีหลีที่คนในวงการหมอลำถามเมือง
แม่นครับ
ซีนที่ต่ายสุวนันท์และพงษ์ลำเพลินถือขันห้าไปขอขมาบอยศิริชัยแต่ต่ายไปคนเดียว
ใช่ๆๆๆๆครับ
และพงไปไหน
ไปออกรถหกล้อ การออกรถหกล้อมันบ่แม่นออกง่ายๆเดะพี่ มันจะต้องไปอบรมให้เจ้าของเป็นเจ้าของกิจการเป็นพงพาณิชย์ ตอนนี้เป็นพงพาณิชย์แล้ว
อุ้ยเป็น
มีร้านค้าเป็นของเจ้าของจั่งค่อยออกรถหกล้อได้
เออ
แต่มื้อนั้นเราไปอบรมพงพาณิชย์สิไปเฮ็ดร้านค้านี่แหละ
เออ
ก็เลยขออนุญาตบอสนกกับบอสนุว่าผมบ่ได้อยู่เดะ
เออ อืม
เพราะว่า ผมนัดไว้
อืม
นัดขนส่งไว้จั่งซี้นะครับ
อืม
นัดขนส่งไว้แล้วมื้อนั้นน่ะ ก็เลยบ่ได้อยู่ในพิธีนำเพิ่นก็เลยบ่ได้เข้าไปหาหัวหน้านะครับคำแรกที่หัวหน้าถามก็ว่าไอ้พงษ์มาบ่ไอ้พงษ์อยู่ไส
อืม อืม อืม
ก็เสียดายอยู่ว่าบ่ได้เข้าไปหาหัวหน้า
อืม
นะครับ
อันนี้ตอบอีหลีบ่
อันนี้คือความจริง
ซึ่งเจ้าก็ได้ชี้แจงไปแล้วแม่นบ่
ก็บ่ทันได้ชี้แจงช่องใดนี่คือครั้งแรก
เออเพราะเขากระทาใครทาเอาใครทาประเด็นนี้ไม่เลยเลยว่าโพ่งไปใส่โพ่งไปใส่
ครับ ครับ
นักสุดคือเขาเป็นว่าบักโพ่งไปใส่สู่ เอาอีหลี
แม่นแม่นครับ
เออ
ตอนนี้ออกแล้วมี6ล้อเป็นของตัวเองเอามาวิ่งกับหัวหน้าหนู
เอาถ้าเกิดย้อนกลับไป ในเหตุการณ์มันนะเดี๋ยวกลับมาถามความรู้สึกตายเด้อ จากเคสซิ่งนี่บ่
อยากเห็นครับ
ยังอยากทำอยู่ไหมยังอยากแบบ
ยังอยากทำอยู่สำหรับในลึกๆผมแล้วกับหัวหน้าไม่มีปัญหาอะไรกันนะ
อืม
ไม่เคยมีปัญหาทะเลาะกันอะไรกันนะครับผมก็บ่เคยว่าหัวหน้าจังซั่นจังซี้ผมยังเอาคำสอนของหัวหน้ามาปรับใช้ในชีวิตซึ่งมันก็ดีมากผู้ใดก็รู้จักว่าหัวหน้าบอยเลาเป็นคนสอนลูกน้องอยากให้ลูกน้องได้ดีก
อืม อืม อืมั
บการใช้ชีวิตเป็นศิลปินอยู่แล้ว
อืม
นะครับก็ยังเอาคำเว้าเอาคำสอนของหัวหน้ามาปรับใช้กับชีวิตเจ้าของอยู่
อืม บางคอมเมนต์บางคนบ่ว่าสิเป็นในช่องผมเองหรือในต่อใน YouTube นี่เห็นหลายๆคอมเมนต์ว่า มุเจ้าสองคนบ่กล้ากลับไปเหยียบ บ้านใจเกินร้อยเลยเด้
กล้ากลับไปเหยียบนี่ต้องถามว่าไปเหยียบยังไง
เออ
ไปเยือนไปเล่นหรือว่าไปขึ้นเวทีเคยไปขึ้นเวทีมันคงจะไม่มีมันไม่น่าจะมีโอกาสแบบนั้นแล้วแต่ว่ากลับไปเล่นนำหมู่นำพวกจั่งซี้ก็มีคือเก่าครับไปคือเก่า
เออ อ่า
นะครับ
สายใยความสัมพันธ์ยังมีคือเก่าอยู่
มีคือเก่าครับกับหมู่กับพวกจั่งซี้ก็ยังเห็นกันก็ยัง
เออ อืม
กอดกันยังถามข่าวกันฮักกันคือเก่าครับผม
อืม อันนี้เป็นคำตอบจากเพื่อนด้วยพี่น้อง
แม่น
<laughs> กลับมาที่เอตายเนี่ยและเหตุการณ์วันนั้นข้อสือเป็นเอตายบอกซูฟังแต่ว่าใน
ค่ะ
moment ที่ถือขันเข้าไปแล้วตั้งใจที่จะไปหาแบบนี่แหละคือ2 ปีที่รอคอยอ่ะนึกออกปะเออ
ใช่ค่ะในระยะเวลา2ปีนี้เนาะ หนูก็ รอเวลานี้มาเหมือนกัน
อึดอัดบ่
มันอึดอัดมากค่ะในระยะที่แบบ2ปีที่ผ่านมา
อืม
ในที่เราแบบว่า เราก็มันก็เป็นเรื่องที่แบบเอ๊ะเราบ่ได้ไปหาเลาจักเทื่อแล้วก็ หนูอยากไปนี่คือรอเวลาให้มันเหมาะเจาะสมบูรณ์
เออ
พร้อมกับทั้งพี่แอน
อืม
นะคะแล้วก็พี่บอยให้พร้อมกันนะคะแต่ว่า
อืม
มันบ่มีเวลาที่มันสิ เหมาะเจาะกันจักเทื่อ
อืม
ค่ะแล้วก็มื้อนั้นก็เป็นโอกาสถือเป็นโอกาสที่ดี
อืม
ค่ะได้ไปหาอ้ายค่ะแม่น
บางแม่นว่ามุเจ้าเว้า10เทื่อ100เทื่อคนบ่เชื่อเด้
แม่น
สิว่าจั่งใดดี
แม่นค่ะ
ประมาณนั้น
เออ
คนบ่เชื่อก็สิจักสิว่าจั่งใด
ซึ่งเอาไหมเอาพูดตรงๆนะว่าฉันลงถ้าเกิดฉันลงข่าวแนวนี้ของต่ายสุวรรณกับพงษ์ลำเพลินเนี่ยคนก็สิมาเถียงเขาอยู่นั่นแหละว่ามันจังสั่นจังสี่จังสั่นจัง
เออ
ค่ะ
สี่มื้อนี้ลองฟังจากปากเขาเจ้ามังกร
ครับ
เออ
ค่ะ
ลองฟังจากปากแบบทั้งสองคนมังกรว่าความรู้สึกหรือความคิดจริงๆเขาเป็นแบบไหนเออ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็อันนี้ก็ถามเดี๋ยวความที่เป็นกลางเด้บ่ได้ว่าเฮารู้จักกันหรือสนิทกันหรือนั่นนี่โน่นอีหลีอยากให้แบบบางทีฟังในสิ่งที่เขาเจ้าเว้าแน่
ครับ
อืม
ค่ะ
ถึงจั่งใดมันก็ต้องชีวิตเราก็ต้องดำเนินต่อไป
อืม
นะครับแม่นว่า เพิ่นสิว่าจั่งใดเพิ่นสิฮักเฮาหรือว่าเพิ่นสิซังเฮาคนซังไปแล้วก็ซังไปแล้วเด้เพิ่นบ่สามารถที่จะเปลี่ยนความคิดได้หรือว่าเพิ่นฮักไปแล้วเพิ่นก็ยังฮักเพิ่นก็สนับสนุนอยู่นะครับแต่ว่านี่คือความจริงที่เว้าออกไป
ครับ
นะครับนี่คือความเป็นจริงเว้าความจริง
นี่คือความจริงระหว่างพงษ์ลำเพลินกับต่ายสุวนันท์กับใจเกินร้อยแค่นั้น
ครับ ครับ
ความจริงต่อมากับศิลปินผู้ไทย
เออ
ค่ะ
สิต้องขึ้นไปที่อีกจักโมงนี่หรือคุยได้อยู่วะ
อืม ได้
ยิงเป้าอีกแล้วยิงเป้าอีกแล้ว
อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่วะ
ได้อยู่
ได้อยู่เด้อถ้าเกิดได้สิถามต่อ
ค่ะ
จังใดดีกับศิลปินภูไทย เขาว่าจังใดดีนี่ สัญญอกสัญญาล่ะ หรือความเป็นศิลปินกับศิลปินผู้ไทยล่ะ
อืม
มันยังคงค้างกันอยู่บ่เออ
ค้างครับ
เออ
ยังมีค้างอยู่แต่ว่าก็ได้ไปหาพ่อแล้วว่าพ่อผมบ่สามารถที่จะไปต่อได้ กับพ่อ
อันนี้จริงคุยกันไปคุยกันอีหลีบ่
ครับ
คือบ่เห็นซีนนี่คือบ่เห็นภาพนี่ออกมา
ก็ เขาไปขอลาพ่อมื้อเขาปิดวงเลยเขาไปหาพ่อสองคนว่าพ่อผมบ่ได้มาซอยอีกเด้
อืม
นะครับเพราะว่าผมไปต่อบ่ได้
อืม
นะครับผมขออนุญาตบ่ไปต่อ
อืม อืม
นะครับก็ไปคุยกับพ่อแล้วแต่ว่าพ่อดีนะ
อืม
พ่อ support ทุกอย่าง
อืม
ที่มาก็ดีดีทุกอย่างหัวหน้าคือดีมาก
อืม
ตั้งแต่มื้อแรกที่เขาไปจนฮอดมื้อสุดท้าย นะครับ
อืม
ต้องขอบคุณพ่อที่ให้โอกาส
อืม
นะครับแล้วก็ให้ทุกสิ่งทุกอย่างคำสอนหลายๆอย่างนะครับพ่อวีนี่คือเป็นบุคคลที่เป็นบุคคลคุณภาพแล้วก็คำสอนแต่ละคำพ่อออกมานี่มีตั้งแต่คุณภาพแบบดีมากนะครับก็ยังคิดฮอดพ่อคือเก่าอยู่นะครับก็ยังแอบเชียร์ศิลปินผู้ไทยอยู่
อืม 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 เว้า เว้าแบบนี้ย่านเพิ่นฟ้องหรือเปล่าก็เลยต้องเชียร์พ่อไปล่วงหน้า
ฟ้องบ่ฟ้องนี่มันก็ บ่สามารถที่จะนั่นได้เด้แม่นเพิ่นฟ้องเฮา ก็ต้องสู้แม่นบ่ล่ะเพิ่นบ่ฟ้องก็เพิ่นก็ยังเป็นพ่อเฮาคือเก่าแม่นว่าเพิ่นฟ้องเพิ่นก็ยังเป็นพ่อเฮาคือเก่าเด้เพราะว่าเพิ่นดีอีหลี
เออ เอาจริงๆจากใจเลยไอ้พวกไอ้ตายฮะสัญญาตัวนี้มันคือจักปีหรือเป็นแบบใดเปิดให้ฟังได้บ่
5 ปีครับ เอาตรงๆเลยวันแรกที่พ่อมาหาผม
เออ
พ่อบอกว่าไปซอยพ่อเนี่ย
เออ
ไปซอยพ่อเนี่ย
เจ้าพร้อมรับดราม่าอันนี้บ่
ผมพร้อมครับแล้วผมก็บอกว่าพ่อผมบ่เซ็นสัญญาได้บ่
เออ
บ่เซ็นบ่ได้ลูกต้องเซ็น
เออ
เพราะว่าพ่อย่านคันพ่อมาแล้วคันพ่อกลับขึ้นไปโดยบ่เซ็นคนอื่นมาถ้าเกิดโตเปลี่ยนใจไปนำคนอื่นเด้พ่อบ่ได้เซ็นให้พ่อเนี่ย
เออ
ก็เลยตัดสินใจเอาเซ็นก็เซ็นบัดนี้มื้อนั้นน่ะผมไปเปิดเครื่องเสียงต่ายสุวนันท์อยู่บ้านผู้เดียว
เออ
ก็เว้ากับพ่อเว้าไปเว้าไปผมก็บอกว่าแล้วแต่หนูเด้อตัดสินใจเอาเพราะว่าการตัดสินใจครั้งนี้ อ้ายให้เจ้าเป็นผู้ตัดสินใจ ต่ายก็เลยตัดสินใจว่าจะไปอยู่นำพ่อนี่ล่ะเอาแท้ติเอาแท้เอาแท้
อืม อืม
แต่เฮาต้องเฮ็ดจังไดเนี่ยก็เอาบัตรประชาชนมาเซ็นก็เซ็น ต่ายพาเซ็นกลับมาฮอดแล้วเอาเซ็นก็เซ็น
อืม
ก็ไปนำกัน
ครับ
นะครับ
พอพี่อย่าหาว่ามึงข่อยพาดพิงเด้อแต่ว่าอยากรู้อีหลีแล้วก็ได้ถามออกสื่อเพื่อว่าให้ทุกคนได้รับรู้นะว่าสิ่งนี้มันเกิดขึ้นอยู่ตรงไหน
ครับ อันนี้
เอาจริงเคยถามพ่อวี่แบบตรงๆคือกันแต่พ่อกับพ่อตอบ
ครับ
พ่อแค่บอกว่ามีสัญญาอยู่
มีอันนี้ผมพูดตรงๆเลย
เออแต่ว่า เออ
นะครับในวันแรกที่พ่อไปหา
แต่ว่าอ่ะพ่อเพื่อนกับย่อมให้ออกไปเดินเส้นทางสายใหม่แมันบ่คือเหมือนแบบถ้าเกิดหมดรักแล้วเธอก็ไปเถอะอะไรอย่างงี้ป่ะ
ครับพ่อก็เว้าประมาณนั้นว่าเอาก็แล้วแต่ลูกเถาะ
อืม อืม
นะครับก็ประมาณนั้นก็เลยกราบลาโดย
อืม อืม
ด้วยมื้อที่ปิดวงเลย
อืมแล้วเรามุ่งไปใต้นะฮะหรือว่าจังได
ค่ะ
หรือรู้สึกแบบใด
ก็เหมือนกันค่ะไปไสก็ไปนำกันค่ะ
อันนี้สิถามหรือสิแห้งบ่วะ
ถามเลยครับ
ค่ะ
เหรอ
เออ เจอหนัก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 ก็เจอมาแล้ว
ถามได้ค่ะ
อุ้ย ทุกอย่างของเข้ามาตายสู่ว่านั่นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับพงลำเพลินหมดเลยอ่ะ
อื
เออมันไม่สามารถตัดสินใจหรือว่าเดินเส้นทางสายนี้ด้วยตัวเองได้เหรอ
ม มันใช้คำว่าลงเรือลำเดียวกันมากกว่าค่ะ
อืม
เพราะว่า เราไปไหนก็ไปด้วยกัน
อืม
แม่นค่ะหรือว่า
อืม
เราก็ต้องมีการคุยกันก่อน
อืม
อยู่แล้วค่ะ
อืม
เราก็ต้องคุยกันก่อนว่าอันนี้มันได้ไหมอันนั้นมันโอเคไหมประมาณเนี้ยค่ะ
ครับ อืม อืม เคยคิดบ่ว่า โอ้ยสัวเคยคิดบ่ว่าเขาสิว่าเขาเดินเส้นทางผิดอ่ะ
ก็มีคนพูดเยอะนะคะ
ใช่ซึ่งเขาถามเนี่ยเขาก็ถามมาจากคอมเมนต์
ใช่ค่ะเยอะมาก <laughs>
เออ ถ้าเกิดตายสู่ว่านั่นบ่เสียพงเธออาจสิมีเส้นทางที่ดีกว่านี้เออจังซี่นะเขาแต่ว่า
อืม ค่ะ
ทำไมต้องซิกตาหน่อย
เออ คือเอาจริงๆมันหลายๆคอมเมนต์ที่ข้อยเห็นว่าเขารู้สึกแบบเออคือบ่ฟังจากปากเขาเจ้าเองเนี่ยจังซี่นะรู้สึกเป็นแบบนี้นะเออแต่ข้อยก็บ่อยากโทรสัมภาษณ์อยากพ้อตัวเราแบบเออมันเป็นยังไงดีวะพี่ต่ายกับการที่แบบคำถามเหล่านี้มันถูกถามมาเยอะมากนึกออกไหมอืม
ค่ะ ค่ะค่ะเข้าใจเขาเจ้าอยู่ว่าแบบเขาเจ้าก็คนหลายคนเนาะต่างมุมมอง
ตอบให้ฟังได้บ่ อืม
ค่ะแต่ว่า เราเลือกเราเลือกที่จะ เดินเส้นทางนี้ อยู่กับคนทางข้างของเราเราคุยกันทุกเรื่องอยู่แล้ว
อืม
เราตัดสินใจกันนี่เราคุยกันอยู่แล้วว่าเราสิไปทางนี้ได้บ่เก็บเงินทางนี้ทางนี้
อืม
เพื่อจะมาสร้างครอบครัวของเราเอง
อืม
นะคะทางใดมันดีประมาณเนี้ยค่ะพี่น้อง
เออว่ะ เออ
เข้าใจความห่วงความรัก
อืม
ความคิดของเขาเจ้าอยู่
อืม
นะคะแต่ว่า อยากให้เข้าใจในตัวของหนูนำเพราะว่าเราเลือกแล้ว
อืม อืม
ค่ะ
บ่ต้องตอบหยังหลาย เพิ่นเลือกแล้ว
ซึ้งแล้วซึ้งแล้ว
เออ
แค่นี้ก็ซึ้งแล้ว
ว่าเป็นว่าเขาว่าเพิ่นเลือกแล้วแปลว่าบ่ต้องเสือกจ้า <laughs> เออื
ค อต้องว่าจั่งซี้คำว่าแฟนกัน
อืม
ใช้ชีวิต
อืม
ร่วมกันแล้วบ่ว่าสิเป็นชีวิตของคู่ของหลายๆคู่ก็สิประมาณกันคือกัน
อืม อืม
นะครับหลายคนก็เห็นดีด้วยหรือว่าหลายคนบ่เห็นดีด้วยแต่ว่าเราเลือกแล้วว่าสิรักคนนี้มั่นใจแล้วว่าคนนี้ล่ะสิพาไปในทิศทางที่ดีสิพามี เขาก็จั่งค่อยเรียกเราแล้วผมก็สิ
อืม
พยายามที่จะเฮ็ดให้มันดีที่สุดให้มันเหมาะสมกับเขาเลือก
เออ เออ
เรา
เดี๋ยวมันสิหวานไปมากกว่านี้ <laughs> ไอ้พวกจะหัวว่าสิ่งหนึ่งที่เอาจริงเขาเป็นคนประเภทเดียวกันนั่นแหละ คือตัวตนของจริงเขาเชื่อว่าไอ้พงไม่ได้เป็นคนที่มีอะไรเลยแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่พวกเขาถึกด่าหลายเพราะว่าปากของเขา
ถูกต้องครับ
ปากเขามันดี
ถูกต้องครับ
คิดจังไดก็เรื่องนี้เอา ถ้าเกิดพวกเจ้าอยู่มอมอแม่แม่กะสิบ่ได้มาถึกด่าดูปานนี้หลายปานนี้
มันปรับแบบใดแก้แบบใดแบบห่าลางเทื่อเว้าออกไปแล้วอุ๊ยทำไมพูดแรงแท้ก็มาคิดกับเจ้าของคือกันเดะแต่ว่าห่าลางเทื่อมันไปแล้ว
ปากมันมักลวงมันบ่ เออ
มันเป็นคนแบบนี้มาแต่น้อยเท่าใหญ่
อืม
นะครับต้องเป็นมันแค่พยายามปรับอยู่นี่คือปรับคักแล้วเดะนี่พยายามปรับคักแล้ว
เคยห้ามกันบ่เคยห้ามนางบ่ว่าแบบอย่าเว้าหลายเออเหรอ
บ่อยมากบ่อยมากห้ามว่าอย่าเว้าหลาย
เออ
ตกมาปีสองปี
อืม
ใจเย็นขึ้นนะเป็นคนใจเย็นขึ้นจะบ่ค่อยตอบโต้
เอาก็บ่รู้แต่ว่าบ่รู้ว่าสัมภาษณ์เทื่อนี้กับเจ้าอันนี้ข่อยสัมภาษณ์เจ้าเทื่อแรกแต่ว่าข่อยติดตามจากในโซเชียลเนี่ยจะเป็นคนปากเร็วปากว่าเอ๊ะทำไมวันนี้พงดูเขียมเขียมดูสงบเสงี่ยมเจียมตัวจังเลยหรือจังใดดีวะเออ
ถูกต้อง แม่นครับ
เออ
ตกมาฮึแม่นเฒ่าขึ้นติฮึแหละ
โอ้ยบ่รู้บ่รู้เนี่ยบ่รู้บ่รู้เออจังใดจังใดคือจริงๆแล้วตายบ่ได้เป็นตาสร้างดอกพงบ่ได้เป็นตาสร้างดอกแต่ว่าบอกพงมันปากดี
<laughs> แม่นแม่นครับผมเป็นคนปากไว
นี่ที่ข่อยเห็นนะ อืม
ต้องยอมรับว่าจะเป็นคนปากปลาแดกปากบ่ดีอีหลีนะครับห่าลางคนว่าบักคนบักอันนี้มันปากหมาปากหยัง
อืม เออ
ไปนะครับแต่ว่า เรามาได้กับอยู่นำเขาแล้วเขาเป็นคนบ่ค่อยปากแล้วเขาสิเป็นคนสอนเราว่า
อีหลี อืม
มันบ่นั่นเด้อให้ซอฟต์ๆลงแหน่เราก็พยายามปรับตัว
อืม อืม
ซอฟต์ลงตามคำเขาบอกเพราะว่าเขาจะได้อยู่ง่ายเราจะได้อยู่ง่าย
อืม อืม
จั่งซี้นะครับ
แสดงว่าชีวิตครูมุเจ้านี่จักปีกันเนาะ
2ปี
สองปี
ครับ
มันปรับกันเยอะมากเลยเนาะ
ได้ๆใช่ครับ
แล้วประเด็นคือมันไม่ได้ปรับแค่คนสองคนเด้มีโซเชียลมาซอยปรับพร้อม
ครับ
มีทางบ้านมาซอยปรับชีวิตคู่ให้พร้อมมั้งสิบ่
แม่นแม่นครับทางบ้านแฟนคลับเพิ่นก็บอกเพิ่นก็สอนว่าเฮ้ยมันนั่นๆๆอันนี้เด้อล่ะจั่งซี้เราก็พยายามปรับให้เข้ากับ
เออ เออ อืม อืม
สังคม
อืม
โซเชียลเราก็สิไปปากไวด่าซุคนก็บ่ได้แต่ว่าห่าลางเทื่อ
ครับ เออ
ในใจมันก็ฮึบขึ้นมาเดะเออมันฮึบขึ้นมา
ฮึบๆคือกัน เฮ้ยมันฮึบๆเดี๋ยวมันอยากเว้าเลย
เออเราก็เอาคนนี่ล่ะเฮ็ดศิลปิน <chuckles> ประมาณนี้เนาะแม่นบ่ล่ะเราก็ด่ามาข้อยก็ด่าไปแต่ว่าคันเจ้าบ่ด่าข้อยข้อยก็บ่ด่าเจ้าอิหยังประมาณนี้นะ
อื ม เออ เออ เพราะว่าข่อยไปเมืองไลฟ์สดมื้อหนึงของนี่แหละโอ้ยพวกน่ะมันเก่งอยู่ดอกบนเวทีน่ะแต่ว่าเวลามันเว้านั่นนี่โน่นน่ะปากมันหมาปากมันบ่ดี
ใช่
เขาเลยเอ๊ะอดีตคอมเมนต์พลังบวกเชิงลบหรือเปล่าวะจังซี่นะตกลงสิชมหรือสิด่าวะจังซี่นะ
เออๆๆๆๆ ก็ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ซึ่งก็เจอมาแบบนี้อยู่เรื่อยๆเนาะ
ครับๆเจอมาแบบนี้
เอาเดี๋ยวก่อนสิมาถามเรื่องอลังการโชว์มาถามเรื่องงานเวทีปีนี้ ข่อยก็เคยถามไปหลายๆคนล่ะเพราะว่าคนที่มันอยู่ในกระแสโซเชียลอยู่ในกระแสดราม่าเนาะบางคนเข้าใจเฮาเฮาขอบคุณเขา
ครับ
เราในมุมคนเห็นว่าเข้าใจเด้อยากบอกหยังบอกณเวลานี้ตอนนี้
ในมุมที่บ่เข้าใจนะครับก็ให้พี่น้องคิดซะว่าเราสองคนสืบสานศิลปวัฒนธรรมหมอลำอีสาน
อ่ะ อืม
นะครับบ่ว่าสิไปอยู่วงใดคณะใดก็ถือว่าเป็นหมอลำอีสานคือเก่า
อืม
นะครับสำหรับมักหรือบ่มักเราก็บ่สามารถที่จะไปแบบว่าเจ้าต้องมักข้อยเด้อเจ้าต้องชื่นชอบข้อยเด้อจั่งซี้ก็บ่ได้นะครับแต่เราชมผลงานดีกว่าคันผลงานอันใดดีเราก็จั่งค่อยชื่นชมอันใดบ่ดีก็จั่งค่อยแนะนำติเข้ามาแต่ว่าก็เบาๆแหน่จักหน่อย
อืม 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 เออเออเออเอาไอ้ตายเดี๋ยวตายในมุมของคนที่บ่เข้าใจเขาว่าตายสุวรรณนั่นอยากบอกเขาจองได้ดีวะ
อยากบอกจั่งใดบ่คะคือ เราก็เป็นตัวของเราอย่างนี้
อืม
ค่ะอยากให้ทุกคน เปิดใจ กว้างๆ
อืม
ดูคนอื่นแบบว่าคนไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะคะแล้วก็อยากขอบคุณทุกคนที่เข้าใจแล้วก็ที่รักแล้วก็
อืม
support หนูด้วย
อืม อืม
นะคะ
อย่าฝากไปได้ว่าได้อีกสองประเด็นอยู่จังหน้าที่เราตอนนี้สิไปเฮ็ดหยังต่อบ่ เอออีกสองประเด็นเรื่องอลังการโชว์ปีนี้กับเรื่องธุรกิจส่วนตัวเมื่อก่อนเอามา
ค่ะ
เอาที่นี่กลับมาเป็นความเป็นอลังการโชว์ก่อน ยืนบนเวทีสง่างามกับข้อเป็นอลังการโชว์ของต่ายสุวนันท์นี่
ค่ะ
ผมจะได้เห็นอีหยังแน่ในปีนี้มีช่วงใดแน่มีโชว์ใดแน่เออ
ในปีนี้นะคะก็มีโชว์ เป็นเมดเล่
อืม
ต่ายสุวนันท์เลยประมาณ4-5เพลงแล้วก็ช่วงนี้เราก็พยายามปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์นำอยู่ตลอดค่ะว่างยามใดเราก็ซ้อมกันแต่ว่าตอนนี้ยังมี
อืม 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 อืม
plan ที่จะทำโชว์ใหญ่อีก
อืมเห็นว่ากลับจากก่อนโทษดิมีโชว์เนี่ยพร้อม
นะคะ <laughs> แม่นค่ะ
อ่าอ่ะโชว์สี่หาเพลงเป็นเม็ดเลียงของตายละแล้วช่วงลำเรื่องเด็
ใช่ค่ะ ช่วงลำเรื่องก็สิออกเบิดคืนสอดแจ้งคือกันค่ะแล้วก็ อ่า รับบทก็คือ
เจ้าหายไปถามนะคุณยังมาถามข่อย
<laughs>
<laughs> รับเรื่องเป็นรับเรื่องอย่างเออ
เป็นนางเอกเป็นนางเอกมณีแก้ว
เป็นนางเอกค่ะเป็นมณี
เออเออ
เออมณีแก้วเนาะอันนี้เรา
แก้วค่ะ มณีแก้ว
หยุดไล่มือแล้วข่อยก็เลยลืม
ล่าสุดเดี๋ยวนี้เขาก็เป็นคนพากย์เรื่อง
แม่นครับ
เป็นคนพากย์เรื่อง
เออ
ภาคเรื่องสอดแจ้ง
เออเออเออก็คือช่วงโชว์เมดเล่กับสี่หาเพลงรับเรื่องแต่ต้นฉากจนฮอดจบเรื่องเตยล่าเล่นบ่
ค่ะ แมนค่ะ แมนค่ะสอดแจ้งเลยจนจบเลยค่ะ
เออ ถามว่าปีเดเมืองตายสู่ว่านั่นก็คือเดเมืองแบบเต็มอิ่มไทยกับเป็นเมืองร่างการโชว์
แมนค่ะ
เออ ไอ้พวงเดี๋ยวไอ้พวงบทบาทเขาเป็นพิธีกรเขาเป็นไงในฤดูกาลนี้
ยังเหมือนเดิมเลยครับ
เออ
ก็เป็นพิธีกรตั้งแต่แรกจนฮอดภาคเรื่องสุดท้ายคือกัน
อืม เออ
นะครับ
มีโชว์เปิดจากความบ่ปีนี้
ตอนแรกมี
แล้วหลังๆมา
ผมตัดเองเลยครับ
เอาเหรอเอาเลยแต่
เจ้าของตัดเองผมรู้สึกว่าโชว์เปิดตัวพิธีกรออกมาคนเดียวแล้วมันใส่กระบะเดียวกันกระบะแรกก็เป็นกระบะผีเสื้อเหลี่ยมๆนะ
เออ อ่า อ่า เออแมนโยอ่าอ่าอ่า
บัดนี้เพลง บัดนี้พงษ์ลำเพลินออกมาขันเพิ่น
อ่า
เพลงต่อไปก็เป็นกระบะผีเสื้ออีก
อ่า
เอ้ยบ่ต้องมีพงษ์ลำเพลินดีกว่าข่อยว่าข่อยออกดีกว่าให้หมู่เจ้าเห็นมันยังค่อย smooth ก็เลยจะไปออกน้ำตลกออกหยังดีกว่า
อ๋อ อ่า
ก็เลยตัดของเจ้าของออกเพื่อจะให้ผลงานเขามัน smooth ดีกว่า
อืม
ครับผม
เอานี่คือบทบาทของความเป็นอลังการโชว์
แม่นครับ
นะเอาที่นี่นอกจากนั้นก็คือธุรกิจก็ให้กันหลายอย่างอยู่ฝากร้านให้นะฝากร้านมีอย่างแน่เครื่องสอบเครื่องเสียงรถ10 ล้อ10 ล้อ
ครับตอนนี้ธุรกิจเจ้าของก็มีเครื่องเสียงบ้านๆ
เออ
เครื่องเสียงบ้านๆไว้ถ้าเปิดนำงานบวชงานแต่งงานพิธีต่างๆนะครับก็รับราคาบ่แพงเป็นพิธีเศร้าแล้วเพราะว่าพี่กับพงพี่กับตายเป็นพิธีเศร้าแล้ว
อืม อืม อ่า เอาใส่ซัวไอ้ก็
บอกว่า พิธีเศร้า
พี
พิธี
พีทีซาว
เพราะว่าเขามาอยู่นำก็เลยเอาที่เขามาเพราะท่านเขาสิเครียดได้ว่าเอาทำไมไม่มีหนู
อ๋อ
เออ แล้วก็อันที่สองก็ออกรถหกล้อมาแล่นนำหัวหน้านุ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอานี่ก่อนติดต่องานจังไหนเป็นแบบไหนจ้างได้ราคาเท่าไหร่บอกเลยขายงานไหน
แต่ว่าบ่รับไกลเด้อรับใกล้ๆพะยืนแค่นั้นเด้อเพราะว่าเออมันไกลโพดมันเป็นเครื่องเสียงนำพิธีต่างๆ ในเขตขอนแก่นก็สามารถรับได้นะครับคันสมมุติว่างานบวชมันบ่หลายมื้อก็รับ3,500คันงานศพก็มันหลายมื้อมันบ่เอาไว้หลายมื้อก็คืนละพันจังซี่นะครับ ประมาณนี้
เป็นเครื่องเสียงเพราะเป็นแบบในงานได้
แม่นครับ
ก็คือมีคนไปซอยบอกหรือว่าจังไหนหรือว่าเฮ็ดเอง
มีน้องไปเปิดให้ครับ
เอาแล้วมันอีกอันนึงก็คือยังไม่ได้
รถหกล้อ
เออมาซอยขนของขน
เอามาขนสุดนำหัวหน้านุตอนแรกน่ะบ่ได้ตั้งใจว่าสิออก บัดนี้ก็เลยคุยกันกับผู้จัดการใหญ่หมอลำแฟนคลับ .com ว่าอ้ายสิออกรถติอ้ายอ้ายมีคนขับไปอ้ายบ่ทันว่าสิออกเด้ว่าซั่นเจ้าออกมาแน่รถเฮารถวงเฮามันบ่ทันได้หลายเด้ว่าซั่นออกมาแล่นแน่ว่าซั่นว่าให้ข่อยออกอีหลีบ่แน่ว่าจังซี่ออกอีหลีโทรหาพี่นุพี่นุว่าออกเลย ผมก็เดินเรื่องมื้อนั่นแหละที่ว่าไปออกรถนั่นแหละ
ก็คือเรื่องนี้เลย
แม่นก็เลยผมก็เลยในช่วงนั้นเนี่ยคือยุ่งกับการสิออกรถคือมันออกยากมากถ้ามันเป็นรถคันแรกนะ
เออ
นะครับตอนนี้ก็มีรถมาแล่นแล้ว
เออ
นะครับ
ก็คือเป็นอีกหนึ่งรายได้เสริม
แม่นครับ
หรือได้รายหลัก
ไล่
ก็เสริม
ก็เสริมเสริมเสริม
เสริมเสริมกันไป
ครับ
แสดงว่าตอนนี้คือเฮ็ดหลายๆอย่างเพื่อนสิมาตั้งโตเป็นตั้งครอบครัวกันเลยบ่ตอนนี้
ก็แม่นครับตั้งแต่ตัดสินใจมาอยู่นำกันนั่นล่ะตั้งใจว่าเฮาต้องหาเด้เฮาต้องสู้เด้แม่นว่าเฮาสิเจออิหยังก็ตามเฮาก็ต้องจับมือกันไปให้ผ่านปัญหานั้นไปให้ได้ ครับ
มีประเด็นดราม่าหรือมีเรื่องเล่าอีหยังอยากบอกอีกบ่ในช่วงท้ายแบบนี้
ไม่มีแล้วหมดเปลือกแล้วมั้งนี่
เออเหรอ มีโยมีหลายๆเรื่องอัปเดตเรื่อยๆแต่ว่าถ้าดีเท่านั้นก็คือสิ่งหนึ่งที่รอตอนนี้ก็คือรองานแต่งเด้อ
ครับครับครับ
มีโอกาสเพื่อจะได้ไปร่วมงานไปร่วมยินดีพร้อมกันสินะ
อันนี้คือสิ่งที่กดดันบางครั้งเลยเด้ สิ่งที่กดดันหนึ่งก็คือหาลางคนที่ถามว่ายามใดสิแต่งยามใดสิได้คือแบบเราก็พยายามหาแหละพยายามที่จะสู้แต่ว่าทางสองครอบครัวมันเข้าใจว่าลูกเพิ่นหายากเนาะแต่ว่าลูกเขาขี้ถี่หูจักเก็บหูจักได้เพิ่นก็พอใจแล้วเพิ่นก็บ่ได้เคี่ยวนะครับก็กดดันอยู่พยายามอยู่
เออ
พยายามสู้อยู่
ล่าสุดกดดันก็ดราม่ากดดันก็ทัวร์ลง
แม่นครับ คือเรื่องนี้เลยผมกดดันครับ แม่นครับพยายามเก็บทุกบาทเก็บ
เออ เออ
คือบ่ให้บินเลยว่าจั่งซี้ซะ
อืมอืม
นะครับพยายามอยู่
เออเอารอมึงความสำเร็จของทั้งไอ้พงษ์แล้วก็ทั้งไอ้ตายแล้วก็ที่สำคัญก็คือ
ครับ
อยากให้เปลี่ยนมุมมองเนี่ยแล้วก็อยากให้ฟังบางคนเนี่ยแค่เห็นคลิปของสองคนเนี่ยบ่เมืองเราด่ายังไงเหรอด่าก่อนเลย
เอาได้ผมต้องขอพี่น้องหลายๆนะครับ
ขอให้กลับมาฮักกันนะ
ครับ
กลับมาฮักกันในรูปแบบของศิลปินหรือรูปแบบคนทั่วธรรมดาทั่วไป
ครับ
เออฝากซื้อทั้งสองคนนี้ไว้ในกันแล้วกันนะครับอันนี้สัมภาษณ์เนี่ยก็ไม่ได้ว่าอวยกันหรอกพี่น้องครับแต่ว่าบางทีมันเห็นคอมเมนต์แล้วมันก็อยากจริงๆก็อยากได้แค่นี้เขาไม่ได้รู้จักมันจะหรอกแต่ว่าเอ๊ะเป็นอย่างที่บ่ฟังคนในวางสินะเขาจะแบบมุมนั้นมีมุมนั้นเกิดขึ้นสินะเอาแต่มันนี้ก็ดีใจพี่น้องครับได้อัปเดตแล้วก็ได้คุยอีหลีถ้าเกิดคำถามได้แห้งไปขออภัยอีหลีเด้อ
ครับ
ส่วนถ้าเกิดฟังแล้วอยากทัวร์ลงด่ามาลงฝากเลยเลยพวกเราเพื่อนเลยตายโสนั้นไปทัวร์ลงช่องคนเด็ดเลยนะ
ฝากช่องน้ำแน่เด้อฝากช่องได้ปะ
เออเออ ฝาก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 
ฝากช่องพิธีกรพงษ์ลำเพลินพร้อมกับแอนต่ายสุวนันท์แล้วก็ช่องของน้องต่ายสุวนันท์แฟนเพจนะครับ
โอเค เอาได้ๆก็เจอกันไหมครับผมขอบคุณหลายๆครับ
ครับขอบคุณพี่ด้วยนะครับ
ขอบคุณหลายๆค่ะ
ขอบคุณหลายๆเด้อไอเด้อ